สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาดูที่นานะครับ แปลงสวยๆครับ พิกัดที่ บ้านละเอตำบลละเออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ประมาณ6ไร่กว่าๆครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นทางที่จะไป วัดบ้านจันทร์หรือวัดหลวงปู่หมุนนะครับ เกจิอาจารย์ดังครับ ตอนนี้นะครับพามาดู ทางด้านท้าย ของที่ดินก่อนนะครับ ส่วนทางด้านท้ายนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ด้านข้างๆมีทางสาธารณะนะครับ เข้ามาถึงตัวที่นาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปดูรอบๆ ด้านข้างนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำ เม็ดเงินโปรยมาครับ ที่นาสวยนะครับ เป็น แปลง สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ด้านหน้ากว้าง พอสมควรนะครับ ประมาณเกือบ50 เมตรนะครับ ด้านหลังก็ประมาณ100กว่าเมตรนะครับ ตรงนี้ก็คือ เขตตรงนี้ก็คือติด ทางสาธารณะนะครับ นี่คือหลักหมุดนะครับ นี่ทางสาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้ดูนะครับ แปลงนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูด้านหน้ากันครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ 0649795411 ครับ ขายไร่ละ 350,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองกับเจ้าของที่ได้โดยตรงครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขายที่ดินนะครับทำเลทองครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางทางไป วัดหลวงปู่หมุน กันตสีโลนะครับ นี่คือด้านข้างของแปลงนี้นะครับ แล้วด้านหน้านะครับติดถนน ลาดยาง หน้ากว้าง ยาวนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ติดถนนลาดยางครับ รถเยอะนะครับเส้นทางนี้นะครับคนใช้ประจำนะครับเพราะว่าไปวัดหลวงปู่หมุนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0649795411 ครับ ที่ดินนะครับที่ดินทำเลทองครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางครับ รถสัญจรเยอะครับขนาดฝนตกนะครับ ก็ยังมีรถ ผ่าน ไม่ขาดสายครับ พิกัดนะครับที่ บ้านละออนะครับตำบลละอออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ดินแปลงสวยครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ 0649795411 ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาหรือว่า ทำสวนนะครับไรนาสวนผสมได้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ สวยมากนะครับแปลงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ